แยบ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 จ้า
ได้ดิอยากได้ดิงานนี้อยากได้อะดิ
ไอ้นี่มันเชิงดีชิบหายเลยว่ะ
อยากได้ เออดีนี่หว่า
อาจจะ เชิงดีนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีเลยเลย
คนเราอ่ะมันไม่ได้เกมนี้มันไม่ได้วัดกันที่ฝีมือการยิงไว้เพื่อนมันมันวัดกันที่มีมีท่าเต้นกี่ท่าเว้ย
กูไม่ยอม แม่เติมตังค์ให้หนูด้วย หนูอยากได้ท่านี้ ไอ้เหี้ยแล้วพร้อมกันด้วย เฮ้ยพร้อมกันด้วยว่ะ มันต้องงงแน่เลยเฮ้ยไอ้พวกนี้เป็น เอ พี ซี แน่เลยบอทแน่นอนมาว่ะ ได้เลยครับเมื่อเพื่อนจะลงก็จัดให้ครับผม
ให้ตรงนี้ก็ได้นะใกล้ดีข้างหลังนี่
ลุย โอเคไอ้เหี้ยนี้กลับลำแทบไม่ทัน แม่งเอ้ย
ใกล้ๆเออมันได้เข้าห้องใต้ดินแล้วก็
มันมี quest เหรอ
teleport ออกจากห้องน้ำออกมา สามครั้งอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสามครั้งหรือสามที่นะ
teleport มันให้ teleport ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ teleport ที่ฟ้าๆเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อู้ อ้าวไอ้เหี้ย warp มาแล้ว warp ลงมาแล้ว warp รอบสอง
ไม่มันจะวิ่งไปห้อง
teleport using the lift at different seven outpost เออใกล้เนี่ยแหละแอป
ใต้ดินอ่ะ แล้วเข้าห้องใต้ดินก่อนได้นะ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ห้องใต้ดินมันคือนี่เอาห้องใต้ดินเหรอต้องเอาก่อนใช่ไหมโอเค
มันมีห้องใต้ดินอยู่
โอเคโอเคโอเคมันให้ลอยฟ้าด้วยเนี่ยแหละแต่ไม่ได้แต่คนละจุดนะไม่ได้จุดนี้จุดเดียวนะ ต้องไปอีกสองจุด
เหลือมึงอ่ะ
อ้าว กูนึกมันสแกนกูแล้ว เอ๊ะ
คอร์สมันตี
คอสมันดูตีช้าๆจังวะ จ้าเอ๋ ไปไปห่อกัน บุ๋ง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  เออ เออ อ่าได้ละไปอีกที่หนึ่ง จุดไหนก็ได้ครับ
ตรงนี้
ได้ อ๋อแล้วกูต้อง
ให้ในเมืองก็ได้ในวงในวงในวง
ในวงในวงในวง อ๋อแล้วกูต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ย อีกคนหนึ่งเข้าปุ๊บหายเลยอะ
เนี่ยมีคนขี่เรือเลย
โดดตามไม่ได้ด้วย
เอ้าช้าจังวะเพื่อนเร็วๆหน่อยเพื่อนเดี๋ยวไม่ทัน
<laughs> มึงไปก่อนเลย เจอคนอยู่บนหลังคาว่ะโดดลงมาแล้ว
เชี่ย
<laughs> อุ้ย เอาเลย จากแก๊งบิ๊กไบค์หรือเปล่าน้องๆแก๊งมอเตอร์ไบค์อ่ะน้องๆพูดว่าเออ เออโคตรเอาโคตรเปิดจุด เฮีย น้ำมันจะหมดเลย เอาหนึ่งนะครับพี่ เต็มถังนะฮะ
นี่มึง ไอ้เหี้ยเหมือนมึงฉี่ใส่อะแล้วตัวมันเป็น
<laughs>
แล้วตัวมันเป็นเครื่องจักรอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย น้ำมันจากตัวกูเนี่ยไร้สารตกค้างแน่นอน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดจุดมันก็มาหรอก ลงตรงไหนเนี่ย อ้าว เฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็นกูมาแล้วโอ้โห เออเออเออ แล้วมันมีแคมป์อยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ลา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 
มารับแล้ว
สุดยอดเลยเพื่อนรัก สุดยอดเลย สุด สุดสุดยอดเลย โอ้ ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว แล้วแม่งไล่ตามหมูป่าแตกเลยอะ เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ไม่มีคนดูเราอยู่อ่ะ
ข้างหลังวะ มันไม่ดูมันยิงไม่เหรอ โอเค โอเค กูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่
สองคนเลยว่ะ
กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครยิงมึงเออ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  วู้ เย้ เย้ วู้ อ่าเอา <laughs> เอา เนินนี้ชัดๆเอายิงเลย ไป yeah that's right วู้ เย้เย้เฮ้ยข้างหลังข้างหลังหลังหลังมันโหนแยไปแล้ว มันโหนแยไปแล้ว มันไปแล้ว อ่า ไปต่อเปล่า โยกจ้าโอ้โยกย้ายโยกย้าย โยกย้ายแต่พวกโยกย้าย อ้าวใครอะ แอปนี่แอปแอปเอาไหมเอาไหม เออเอาไม่เอาเหรอ
เจ็บหนักเจ็บหนักสองตัวเลย
เราก็หนักครับเราก็เจ็บเหมือนกัน ไปปั๊มก่อนไหมไปปั๊มก่อนไหม โอ้ยไม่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 
ไม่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 
ไม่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 แล้วเอาข้างหน้ามี
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
สวย ต้องกลับต้องถอยแล้วแอป อ่าเล่นมั่วแล้วเล่นมั่วแล้ว กูเนี่ย
<laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> กูทำอะไรอยู่กูบิ้วอะไรอยู่เนี่ย แอปมันอยู่นู่นวะ
เมื่อกี้ใครเข้า วะ
โอ้ มันมีระเบิด flare
งั้น
หายแล้ว
โอ้ยเหี้ยระเบิดไฟมีเยอะนะไอ้สัส
เยอะแยะจริงๆ
เหี้ยของบิวกูหมดแล้วว่ะ
ไปป่ะไปป่ะเฮ้ยแต่มันวงอยู่ทางเราไอ้นี่ โดนยิงโดนโดนเกาะอยู่
แม่งกูถอยมาไกลแล้วนะ
ฮะ
กูถอยมาแล้วนะ
ไปดิเรายาว
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ถอยไปเลยแอปมาอยู่นี้
โอ้ยไอ้ไอ้เพื่อนชั่ว
เอาเร็วๆ ทำอะไรอยู่น่ะ
ฆ่ากูซะแล้วมึง
ช้าเราอะ
cover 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 cover
เฮ้ย เออ ห้าวห้าวไอ้นี่มันห้าวสไนทองด้วยอุ้ยมงกุฎ
เฮ้ย เหลือตัวเดียวแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เหลือตัวเดียวแล้วกูสู้มามึงอยู่ไหน
กูสู้มึงมา
ล่างล่างล่าง
สวย
เออเหลือตัวเดียวแล้วกูสู้
แอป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 มงกุฎแอปมงกุฎแอปมงกุฎเผื่อชนะไอ้เหี้ย แอปมงกุฎเร็ว
ใช้คำว่าเผื่อเลยวะเรามาเพื่อชนะเว้ยเพื่อน
เออ เออ <laughs> อ๋อไม่มีคำว่าเผื่อใช่ไหม กูจะคอยดู <laughs> แอปอุ้ย ที่ผายระเบิดกูแอปโอ้ย มันมามันมา แอปแอปข้างหลังกูแอปหันมาข้างหลัง มันลงมาแอปหันมาข้างหลัง ยิงแอปยิงธรรมดา โอ้โห อันนี้อ่ะ เฮ้ยแอปมึงต้องชนะแล้ว มาสองเลยว่ะ อ้าไอ้เหี้ยที่สอง
ตายด้วยปืนยิงปลาไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวทองคำเลยเฮีย
มันเอาปืนยิงปลาฆ่ากูอีก
น่าเอ็นดูนะเราอ่ะ
เรามาเพื่อชนะเว้ยเพื่อนเรามาเพื่อชนะเว้ยเพื่อนตายด้วยปืนยิงปลาไอ้เหี้ย
เออ เออ